นะครับ มาสักทีนะครับ Mystic นะกระแสอย่างดีนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ แต่ระบบป้องกันเขาหนานะครับหนาจริงกว่าจะเจาะเข้าไปได้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยเกือบไม่ได้นะครับป้องกันอย่างดีเลยนะยอมรับว่าสุดๆนะครับคล้ายๆกับเรียวนะครับ แต่สุดท้ายก็หลุดเหมือนกันทั้ง2เซิร์ฟเวอร์นะครับ เจาะเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็คือระบบนะครับ ไม่ได้ใช้ป้องกันแบบ G-Pass 3.0 ทั่วไปนะครับเขาจะใช้ระบบป้องกันอื่นนะครับ แล้วตรวจจับนะครับ process อื่นๆด้วยนะครับอันนี้ถือว่าป้องกันได้ดีน่าลงทุนนะ ใครที่สายฟาร์มน่าลงทุนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตัวบอทกัน บอททั้งเพจตอนนี้ถูกอัพเป็นเวอร์ชัน 1.0.1 นะครับก็คือให้เดินเหมือนคนขึ้นและกด emotion ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ emo 1 กับ 2 นะ ใครจะตั้งเป็นคำอื่นก็ได้นะครับเช่นตัวนี้ แต่ผมจะตั้งนะเป็น emo ดีกว่าให้เนียนๆโอเค เปิดหน้าจอเกมซ้ายนะครับเปิดบอททางขวาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ สายฟรีไม่พกวิงนะครับไปนะครับ ใช้ skill เบิลโจมตีมอนนะครับบอทจะ run หาพื้นที่ในการเดินปกติ นะครับ พอเจอ monster แล้วก็เบิ้ลไปเลยนะครับ ใครที่จะให้ใช้ skill โจมตีเอาไว้ที่ F6 นะครับไว้ที่ F6 บอทมันจะกดแล้วมันจะโจมตีให้เรานะครับ สังเกตนะครับการเดินเนี่ยมันจะดีกว่าเวอร์ชันก่อนนะครับมันจะเดินคล้ายมนุษย์มากขึ้น นะครับ แล้วก็ การกด emo นะครับ กด D นะครับตามเวลาที่กำหนดไว้เลย นะเราตั้งเองได้นะครับเป็นวินาทีนะครับ อยู่ใน map ที่สบายนะครับไม่ฝืน ไม่จำเป็นต้องไปแลกเลือดเยอะนะครับจบ1ฮิตเก็บขวดเก็บการ์ดอะไรแบบนี้เก็บของ rare นะครับ ดีกว่าไปฝืนนะครับ ไปโจมตี monster ที่เก่งกว่าเกินไปนะครับบอทมันก็จะทำงานหนักนะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ เดินหามอนไปเรื่อยนะครับ มันก็จะมีหน้าคอนโซลนะครับ แสดง การทำงานนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับ คือจะไม่หลุดออกจากแผนที่ที่เรากำหนดไว้แน่นอนนะครับ กำหนดแบบไหนไปอย่างนั้นเลย นะครับ บอททำงานได้นิ่งนะครับเดินไม่ตะกุกตะกัก เดินได้ลื่นๆนะครับสบายๆถ้าอยากจะให้มันคุย เราปรับ emo นะครับ ตั้งเวลาได้นะแล้วก็พวก F ต่างๆนะครับเราก็ตั้งเวลาได้เช่นกันนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะบอททิ้งไว้นะครับบอททิ้งไว้เรื่อยๆ แต่เซิร์ฟเวอร์นี้ค่อนข้างที่จะมี monster ใน map น้อยนะครับ map น้อยไม่รู้ว่าท็อปเปิดจริงขึ้นมาแล้ว เขาจะปรับให้เยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ สายฟรีเหมือนเดิมนะครับบอทอยู่กันสบายๆนะ บอททั้งคืนตื่นมาก็การ์ดสัก 2-3 ใบก็พอนะครับ วันละ 2-3 ใบก็อยู่ได้นะครับมีคอมกี่เครื่อง บอทได้ ทั้งหมดนะครับเราไม่ได้ล็อกเครื่องใดๆก็คือไฟล์เนี่ย คุณสามารถที่จะ Copy ส่ง ไปให้อีกเครื่องหนึ่งได้นะครับไม่ ได้มีฟังก์ชันว่าต้องจำเป็นต้องใช้กับเครื่องใด นะครับผมเปิดให้ใช้แบบอิสระ นะ จริงเนี่ยการ์ดกบแดงเนี่ยถ้าได้นี่ก็ อยู่แล้วนะครับวันละใบ2ใบเนี่ยก็อยู่แล้วนะ ทำงานค่อนข้างดีนะครับกว่าเวอร์ชันก่อนๆนะ ถูกอัปเกรดขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยมันพัฒนาตัวมันเองอยู่แล้วนะครับมันเป็น AI นะครับ เดินไม่สะดุดนะครับไม่ตะกุกตะกักเลยลื่นๆนะครับ คล้ายกับมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะไป test อาชีพอื่นต่อนะครับเดี๋ยวจะเปิดไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วก่อนละกันนะ คือแค่นี้รู้แล้วว่าอยู่ได้ทั้งคืนแน่นอน นะอยู่ได้ทั้งคืนละ อยู่ที่เรานะครับจะเลือกบอท map ไหนนะครับ จะมีการใส่ ยาเร่งนะครับหรือว่าคูณ item ต่างๆหรือยา buff เสริมอะไรแบบนี้ได้หมด ก็อยู่ที่ F1 ถึง F4 F5 อะไรพวกนี้นะครับ ตั้งเอาได้เลยนะครับอันนี้แล้วแต่ผมใส่ฟรี นะครับส่วนใหญ่ก็มีคอมสัก3เครื่องก็เปิดทิ้งไว้ตามนั้นเลยนะครับ คล้ายมนุษย์นะครับรอบนี้ ขึ้น เดี๋ยวจะมีอัปเดตขึ้นอีกนะครับมันจะมีอัปเดตขึ้นไปทุก3หรือ5วันนะครับคนที่เคยเช่าบอท มันจะมีหลายราคานะครับใครที่เช่าราคา 1,000 บาทเนี่ย คุณสามารถที่จะใช้บอท ทุกเซิร์ฟเวอร์ นะถ้าเห็นคลิปใหม่ๆกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆคุณทักมาได้เลย นะครับ เรายินดีปล่อยตัวใหม่ให้ใช้นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่า เคยเช่า แต่เช่าเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ เช่าทิ้งไว้แค่เซิร์ฟเวอร์เดียว อันนี้ถ้าคุณจะ เปลี่ยนเซิร์ฟคุณต้องเสีย นะครับ แต่ถ้าคุณแบบเหมาจ่ายเลยนะครับ 1,000 บาท อันนี้ไม่จำกัดนะครับ ไม่มีเก็บเพิ่มทีหลังนะครับ ไม่ว่าจะปีหน้าหรือปีนี้ก็ไม่มีเก็บนะครับ ก็คือราคาเดียว มันจะคุ้มนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเนี่ย มันมีอัปเดตแทบจะทุกเดือนนะครับ คุณเบื่อเซิร์ฟนี้ก็ไปใช้เซิร์ฟอื่นนะครับ เพราะตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนแทบจะทุกต้นเดือนอยู่แล้วเปิดเซิร์ฟมาหนึ่งเดือนตลาดก็ เปลี่ยนละนะครับ การเงินมันก็เปลี่ยน ก็ไปหาใหม่เซิร์ฟใหม่มาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครลงทุนทำของนะครับ จะบอทแต่เซิร์ฟเวอร์นั้นเซิร์ฟเวอร์เดียว อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ถ้าเดินอย่างนี้ก็นิ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีวิงใดๆนะครับ เดินสบายนะครับ หามอนได้ ทั้งคืนแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับบอทสวย เดี๋ยวผมจะ stop นะครับ ปิดไว้ก่อน การกดหยุดบอทนะครับผมตั้งคีย์ลัดเอาไว้ กดหยุดบอทกดปุ่ม delete แป้นพิมพ์1ครั้ง บอทจะหยุดทำงาน นะ เห็นไหม หน้าคอนโซลนะครับ ถ้าเราจะปิดเรากดปุ่ม ESC ที่แป้นพิมพ์1ครั้ง บอทถูกปิดไป เราจะถ่ายของเราจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเซิร์ฟ MyStick นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการบอทอาชีพอื่นกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ